ดูให้จบนะคะ คลิปนี้มีเรื่องเล่า พาพี่ๆมาดูนะคะ บรรยากาศกางเต็นท์ที่สระบุรีนะคะ ที่บ้านสวนรักน้ำนะคะ บรรยากาศดีมาก
คนสวยค่ะ
อันนี้คือพ่อครัวประจำเต็นท์นะคะ พี่อ๋อมของเรานั่นเอง บรรยากาศโดยรวมนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ พี่ๆสำหรับแบบว่าบ้านไหนนะคะ ชอบเล่นน้ำแนะนำที่นี่เลย
เฮ้ยท่าอะไรลูก คืออะไรอะคะ คืออะไรอะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะ
ตกใจ
แก๊สระเบิด
จะบอกว่าอะไรนะ ไม่โดนใครใช่ไหม
โดนยันหัว
ไม่เป็นไรลูกโดนตรงไหนไหมลูกโดนหนูตรงไหนไหมลูกโดนตรงไหนไหม
ช้าไปนิดนึง
เดี๋ยวเมื่อกี้จะไปเล่นน้ำเหรอ ต้มใหม่ก่อนต้มใหม่
ไปลงน้ำเลย
คนลอยเต็ม
ไม่เป็นไรกะทิไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เนี่ย อันเนี้ยไม่รู้ว่ากาแฟไว้ด้วยไอ้นี่กาแฟบนหัว
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
นู่นน่ะพี่ปูนู่น
น่ะอะไรนะแรงหม้อแรงดันกาแฟน่าจะแรงดันเกิน
เกินแรง
ไฟไม่ไหล
ไม่เป็นไรแรงดันมันยังอยู่ไม่ได้ต้องพิเชอร์ยังไง
จะช่วยอยู่ไหน
ปูไม่เป็นไร
ไหนไหนมาดูดิ
คือมันปล่อยแรงดันเข้ามาในนี้ใช่ไหมแล้วมันเกินมันก็
น้องยังไม่ร้องเลยลูกไม่เป็นไร
โอเคแล้วที่พื้นมีอะไรกระเบื้องป่ะ
อ๋อถึงว่ามันหักนี่เพราะอัดลงพื้น
อ๋อ
ดีนะที่มันอัดลงพื้น
ประสานอาหารเช้า
แสบเลยเนี่ย
แสบน้ำไหม
น้ำร้อนน้ำร้อนราดหัว แล้วของมันไม่ได้โดนแค่น้ำร้อนโดนน้ำในหม้อนี่
ทั้งหมดมี
หม้อลงไปนู่นแล้วเพราะไอ้เนี่ยมันปิวลงมาโดนหม้อลงหม้อแล้วมันงัดน้ำเข้าหน้าอีกเนี่ย
ทั้งหมดมีแค่พี่อ๋อมที่โดนเหรองั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไรงั้นไม่เป็นไร
งั้นถือว่าเหตุการณ์นี้ปกติ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นะ
ดิฉันหยิบชามอยู่อย่างเงี้ยแต่มันขาดอยู่แล้วเข้าใจปะ
นี่แล้วพี่อะไรจะนี่จะอะไรกันตักนี้ แล้วมันฟิล์มปัด
มันไม่ใช่เรื่องตลกไหม มันใช่เรื่องตลกปะ
มันแก้ว
นี่มันอัดลงตูดลงล่าง
แก้วมันฟาดหน้าพี่เห็นมันลอยมาพี่หลบ
โอ้ยนี่ดูหนังจีนเยอะใช่ไหมใช้วิชาตัวเบา
มันเหมือนกับแบบเขาเรียกอะไรขนนะพยายามตกใจนะอะไรลอยมาก็ลงก่อน
รอบหน้าต้องเปลี่ยนไปแบบกันเย็นนะปลอดภัยกว่า
ไอ้นี่ก็ได้หม้อข้าวผัดธรรมดา
นึกว่าใครเล่นผู้เมื่อกี้เนี่ย
ต้มแบบ
ตอนแรกนึกว่าหม้ออันนี้ระเบิดนี่นึกว่าหม้อชาบู เพราะว่ามาดูแล้วก็คือแบบว่าสภาพ
เอาลูกมา
ในข่าวมันชอบมีไอ้หม้อนี่เนี่ย
เฮ้ย ลูกชิ้น
และหม้อเนี้ยบอกเลยว่าหมูเยอะสุด
เพียงหม้อเลย
หมูนิ่มด้วย
พี่ปู
โต๊ะ
น้ำไปนิดเดียว
ได้โต๊ะใหม่เลยรอบนี้ พี่กุ๊กอยากได้โต๊ะใหม่ใช่ปะ
เป็นยังไงคะ
ไม่หนูรู้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นคะลูก
เขาหาเรื่องแหละเพราะว่าเขาอยากได้โต๊ะให้เหมือนคนอื่นไง
คนไม่เป็นไรก็โอเคละ
จะได้แบบเดียวกัน
นาวาออกมาลูก
เออบนโต๊ะกินได้บนโต๊ะกินได้
ทิ้งเถอะทิ้งเถอะ
พี่บอกว่า
ต้มใหม่ต้มใหม่
แล้วก็ทำเถอะ
ระวังงงระวังงงเลยลูก
นาวาออกมา
ไปเล่นน้ำก่อนได้พี่บอกตอนแรกกูก็รอดอยู่แล้ว
น้ำร้อนมันลวกใส่
ตอนแรกกูรอดอยู่แล้วกูลงไปเล่นน้ำ
จะกระโดด
ตอนแรกกูรอดแล้วน้ำยิ้มเล่นตอนแรกจะเย็น
เกือบถูกหัวน่ะ
ทำเสร็จอ่ะตักให้ใครกิน
เกือบถูกหัว
อุ้ยนู่นเขาได้ไปถ้วยหนึ่งใหญ่ๆแล้ว
เอาไปวางใหม่เกือบไม่พอ เชื่อพี่
ใช้คำว่าทำเสร็จต้องเขาทำไง
ไอ้ที่น้ำก็ปรุงไม่ได้ ปรุงน้ำเป็นปะเนี่ย
พารอไปอยู่ไหม
พี่ใช้รสดี
เอารสดีไปเถอะ เปลี่ยนคนทำดูที่เผื่อจะไม่มีปัญหา อาจจะไปที่คนทำก็ได้
ไอตัวนี้เลยไอตัวจี๊ดเมื่อคืนอ่ะ เออ
ก็นั่งอยู่เมื่อกี้
เออ
เกือบไม่ถือ
ไอตัวนี้แหละเมื่อคืนตัวจี๊ดอ่ะ
เรื่องรสชาติ
เกือบไม่ถือหัวอัน
<laughs>
ใส่รสดีอย่างเดียว
ไม้ตกลงมาเกือบถูกหัว
ใส่รสดีอย่าใส่รสไม่ดี
มามา หนูแกล้งมามานะ
อะไรนะคะ ทำไมอ่ะ
กินขนม
เปลี่ยนเชฟนะคะ เปลี่ยนเชฟ เปลี่ยนเชฟ
ใส่เยอะไหม
เต็มเลยเหรอ
อ่ะเทลงไป เทลงไปอีก เท พอ
ไม่ตักให้แล้วตักไปแล้วก็เททิ้ง ไม่ไหวเหนื่อย
เชฟแน็กนะคะ นี่เราจะทำเมนูอะไรคะ
ชาบู หมูกระทะ เป็นสูตรฮ่องกง กงขังอ่ะ
วัตถุดิบเหลืออะไรบ้าง
วัตถุดิบ มีหมู สามชั้น มีกระหล่ำซอย แล้วก็ มีอะไรอะไรก็ใส่ไป กินได้ก็ต้องกินไม่ได้ก็ต้องกินเพราะมีแค่นี้แหละ